มามามา ไปเลยพี่สาว พี่ยูโร พี่ยูโรค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดถึง การ พูดถึงผลงานเรื่องนี้ค่ะกับการ มันลวงย้ำนะคะมันลวงเป็นยังไงบ้างคะ
ลวงแน่นอนครับลวง ไม่ต้องขยี้ฮะลวงฮะ
ไม่ต้องขยี้เป็น
รอวงงอลวง
ลวงค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของผมและกันที่ถ่ายทำไว้ ตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้ว
สองปีที่แล้วแล้วอืม
ใช่ครับเพิ่งมีโอกาสได้เลิกมาออกอากาศในเมื่อวานนี้ครับผม
อืมเป็นไงบ้างคะกับ feedback ตอนแรก
ก็ขอบคุณทุกการต้อนรับแล้วกันครับก็ไม่ว่าจะเป็นการดูย้อนหลังหรือว่าการดูสดนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็เราดีใจมากที่แบบ หลายๆคนก็บางบางครั้งเพิ่งแบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้เปิดทีวีมาค่อนข้างนานแต่ว่าก็มาดูเรื่องนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณก็
อืม
มันจะเพิ่มความสนุกเพิ่มไปเรื่อยๆสำหรับเรื่องเรื่องนี้ครับผมก็ ตอนถ่ายก็สนุกมากๆ
เรียกว่าการทำงานของพี่ยูโรที่มีการร่วมงานกับต้นสังกัดค่ายอื่นๆก็ทำให้แฟนๆจากเรื่องขออนุญาตพูดถึงเรื่องชายก็มาติดตามเยอะมากขึ้นเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ก็ดีใจนะดดีใจที่เราเหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสไปเล่นซีรีส์เรื่องเรื่องอื่นมาเนาะแล้วเราก็กลับมาทำอ่ามาออกอากาศของทางละครช่อง
อืม
7HD เราก็ ก็ขอบคุณมากๆที่ยังให้การต้อนรับแล้วก็กลับมาเขาเรียกว่าตามมาดูละครของเราครับก็ดีใจมากๆครับ
อืม
เรียกว่าแบบเรื่องนี้แบบมันดราม่าสุดๆเท่ากับที่เราเคยเล่นมาเลยไหมคะกับเรื่องนี้
ถามว่าดามผมว่าเป็นอารมณ์แบบอึดอัดมากกว่าสำหรับเรื่องนี้มันเป็นความอึดอัดไม่ได้อาจจะไม่ได้ร้องไห้อาจจะไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแต่จะเป็นความแบบเราจะแก้ปัญหาของตัวเองแก้ปัญหาต่างๆยังไงตรงนี้จะมีความยากมีกิมมิคในการเล่นค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้
อืม อืม ปัญหาที่ว่าคือถ้าสมมติเป็นปัญหาความรักมันก็อาจจะพอหาทางออกได้แต่ว่าถ้าเป็นปัญหากับเกี่ยวกับครอบครัวซึ่งเป็นผู้มีพระคุณของเรามันอึดอัดยังไงบ้างคะกับตัวละครนี้
อืม อ่า คือมัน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 เขาเรียกว่ามีความอึดอัดหลายอย่างคือปมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกในเรื่องของแม่ในเรื่องของ ของผู้หญิงที่เข้ามาซึ่งจริงๆอ่ะมัน คือในเรื่องมันเล่าไม่ได้ก็คืออ่ะเล่านิดนึงก็ได้ เพราะว่าคืนนี้อ่ะ
อ่าขึ้นนี่
คืนนี้ออกแล้วมันมันจะเป็นการที่แบบ ลูกเนี่ยก็ ก็ไม่อยากอยู่กับใครอยากอยู่กับผู้หญิงคนนั้นซึ่งมันก็เลยเป็นปมที่แบบลูกอยู่กับผมก็ไม่ได้อยู่กับคุณย่าก็ไม่ได้
อืม อ่า
ก็เลยมันก็เลยเป็นปมที่แบบเราต้องแบกทุกอย่างให้แบบอยากให้ลูกเราโตอยากให้ลูกเรามีความสุขมันก็เลยแบบ เหนื่อยเหมือนกันครับ
อืม
แล้วการแล้วการที่ต้องมารับบทเป็นคุณพ่ออย่างเงี้ยเราทำการบ้านยังไงเพราะว่าปกติเออหมายถึงว่าเราต้องไป
เราก็ไม่เคยมีลูกอ่ะ
เออ
ก็ทำการบ้านมาหลายเรื่องเหมือนกันนะครับคือคือเคยมีโอกาสมีลูกในละครมา
ค่ะ อ่า
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สามเรื่องที่สี่แล้ว
อืม
ครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหน้าผมควรที่จะเป็นพ่อเลยหรือเปล่า
ก็มันก็ไม่ได้ยาก ไม่คือแบบเป็น daddy ไง daddy
อ่า มีลูกเร็วเนาะ
มีลูกเร็วเป็นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปรับตัวยากใช่ไหมคะกับการมีลูกเล็กในเรื่อง
ไม่ครับผมผมผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักเด็กอยู่แล้ว
อ
ผมชอบื
ม
เล่นกับเด็กชอบเล่นกับลูกเพื่อนๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออการเล่นกับเด็กมันก็สนุกดีนะมันสบายตาดีมันดูไม่มีพิษมีภัยซึ่ง เราก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วไงแล้วไปเจอเด็กที่แบบน่ารักอย่างเงี้ยมันเลยแบบ
อ่า อืม
ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้สวย
อืมเราสามารถชื่นชมตัวเองผ่านสื่อได้เลย
ใช่ อ้าวเมื่อกี้ชื่นชมตัวเองเหรอ
เออไม่รู้ตัวเลย
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ
<laughs> เออ
ครับ
อืมกับการร่วมงานครั้งนี้ก็คือวันพฤหัส
พุธพฤหัส
ศุกร์เอาพุธ
พุธพฤหัสครับ
พุธพฤหัสก็มีใช่ไหมคะแล้วก็วันเสาร์ก็มีผลงานของเรา ถูกไหมคะ
วันเสาร์คืออะไรนะ
จบแล้ว จบแล้ว เพิ่งจบไปแล้วตอนนี้ก็คือมีผลงานที่ติดตามต่อเนื่องต่อเนื่องใช่ไหม
อ่ะตอนตอนอ่าใช่ใช่ ใช่ตอนตอนนี้ก็มีใช่ครับมีผลงานให้ติดตามเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะมีหนัง
อืม
อ่าเดี๋ยวมีหนังวันที่หกพฤศจิกายน ฉายเป็นวันแรก
อื
ครับหนังพี่พศครับ
ม อ๋อ
อ๋อ
โคกะโหลกโคกะโหลกหมู่บ้านโคกะโหลก
โคกะโหลกอืม
อ่
ครับ
แล้วตอนนี้คือมีผลงานเข้ามาเรื่อยๆเลยตอนนี้ไม่มีพักเลย
า
ครับก็ก็ยินดียินยินดีกับทุกโอกาสแล้วกันครับผมผมก็ทำเต็มที่ทุกอันที่มอบมามันเป็นแบบ
อืม
ผมเรียกว่าผมอยากกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่าอะไรที่มันเข้ามาได้แล้วผมสามารถพัฒนาตัวเองได้เนี่ยผมก็พร้อมที่จะเข้าไปทำ
อืม
ใช่ซึ่งมีหลายโอกาสมากก็ขอบคุณ ทุกท่านที่มอบโอกาสให้ครับดีใจมาก
หนึ่งในโอกาสนั้นคือการร้องเพลงหนังเรื่องโคกะโหลก
กะโหลก
ๆอ่ะครับ โอ้โห
โอ้กะโหลก
จริงๆ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ อ๋อก็ ก็ขอบคุณพี่พศแล้วกันผมก็มีซิงเกิลของตัวเองเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอัน
เออ
ครับชื่อเพลงว่าโคกะโหลก
อืม
ครับก็น่าจะปล่อยเร็วๆนี้เหมือนกันครับผม
จังหวะดนตรีเป็นแนวไหนคะโจ๊ะโจ๊ะไหมหรือยังไง
ผมว่าเป็น เป็นเพลงเร็วเพลงมันเพลงสนุกครับ อ๋อรอติดตามใน เอ็ม วี เลยครับ
<laughs> ไม่สะดวกเต้นเหรอ
มีอะไรที่ประทับใจแน่นอนไม่สะดวกเต้นกับชุดนี้แน่นอน
เออ กับบทบาทการติด
skill การเต้นเหรอครับ ในในเพลงนี้หรือว่าสำหรับตัวเอง
อืม
โอ้ skill การเต้นนี่ผมยังต้องพัฒนาอีกเยอะ
อ
คือเป็นเป็นเขาเรียกว่า
ืม
มันไม่สัมผัสกันหรอแขนขาไป
ไปด้วยไปกันคนละทางมัน
ทางมันมันไปด้วยกันไม่ได้
ไม่สวยและไม่ smooth อันนี้เป็นนี่เป็นปมในใจของผมเหมือนกันนะเป็นปมยิ่งกว่าในละครอีกนะ
อ่ะ
เออ
คือแบบผมเต้นไม่เป็น
ร่างกายไม่สามัคคีกันเหรอ
เรียกว่าไม่ค่อยสนิทกับร่างกาย
ใช่ไม่ส ไม่สนิทกับร่างกายคือพยายามฝึกพยายามซ้อมพยายามดู
อืมอืม
เอ็ม วี ศิลปินต่างๆเพื่อที่เฮ้ยทำไมเขาเท่จังทำไมเขาแบบดูแบบแข็งแรงดูน่ามันน่าดูอะแต่พอเราดูเรารู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้
อืม อืม
เราจะไปทางแบบหมอลำเต้นแบบมั่วๆอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากแบบอยากพัฒนาตัวเองนะอันนี้ก็เป็นอีกปมหนึ่งที่ผมจะต้องไขปมนี้ออกมาให้ได้
อ่า
อื มเราเคยไปเรียนแล้วไม่ใช่เหรอคะเรียนเต้นเรียนอะไร
เคยมีโอกาสเรียนเต้นแล้วแต่ก็
อืม
รู้สึกท้อ
อืมหมายถึงว่าเราท้อหรือคุณครูท้อ
ทั้งคู่
<laughs> ปกติแล้วครูก็จะวัดเกณฑ์ว่าเรามีพื้นฐานแค่ไหนคุณครูให้เกณฑ์เราประมาณไหน
basic ยังไม่ผ่านเลยฮะแค่ท่าง่ายๆยังยัง
<laughs> เอออย่างเงี้ย
ยัง
ไม่ได้หรออืมเราต้องลงเรียนคอร์สอย่างต่อเนื่องกี่เดือนกี่ปีเราคิดไว้ไหม
เคยคิดอยู่นะว่าอาจอาจคือผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมันสามารถฝึกฝนกันได้แต่แต่ถ้าเมื่อว่าเราไม่ชำนาญเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน
อื ม อื
แต่
ม
ถ้าถ้ามีลูกค้ามาจ้างเต้น
เออ
โห เป็นเพราะเหรอ
ก็อยาก อยากอยากได้ประสบการณ์นะแต่ในร่างกายอาจจะไม่
เออ อืม
คือก็ต้องลองได้อะครับก็ต้องฝึกจนได้
อืม ต้องหาคุณครูที่เก่งๆแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หาเจอยัง
ครับ ยังไม่เจอเลยครับ ต้องคุณครู
หาคนที่ทนดีกว่า
เออ
หาคนที่ทน
อ่าเพราะว่าตอนนี้คุณครูก็พยายามจะปรับช่วยเราเต็มที่แล้ว
เออ
เราเราผ่านคุณครูมากี่คนแล้วครับ
ผมเคยผ่านมาสองสองครูเองครับใช่ใช่ครับ
สองคนเองเห็นไหมกำลังอยู่ในช่วงหาใช่ไหมคะ
ครับกำลังผมอยากเต้นเก่งๆมากๆใช่
เหมือนเต้นเก่งๆใช่ไหม เออโอเค
อ่ะขออนุญาตถาม อ่าแฟนมิตชายจบขายบัตรหมดแล้วโซเอาเป็นไงบ้างคะ
อ่า ครับตอนนี้ก็อยู่อยู่ในช่วงการเตรียมงานแล้วก็การฝึกซ้อม
อืม
เนาะก็ ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่จะเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างใหญ่แบบนี้ก็ตื่นเต้นแหละ
อืม อืม
ตื่นเต้นตั้งแต่วันที่แบบขายบัตรแล้วแล้วก็จนมาถึงวันนี้จนใกล้จะซ้อมใกล้จะใกล้จะถึงวันวันงานจริงแล้วอีกแค่เดือนหน้าเอง
ค่ะ
เราก็ยังมีความประหม่าและความกังวลอยู่เหมือนกันสำหรับโชว์ของเรา เราก็อยากทำ
ว่าโชว์เต้น
อะไรนะ
เพราะต้องโชว์เต้นเนาะ
อ่ามันมีด้วยมีร้องมีเต้นซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันท้าทายเราเหมือนกันซึ่งซึ่งงานเนี้ยผมก็คิดว่าผมอยากจะทำให้ออกมาได้ให้มันดีที่สุดแล้วก็อย่างตั้งใจมากๆครับผมก็ต้อง
อืม เออเอออ่า อันนี้คือ
ได้อยู่นะ
ถ้าในเพลงของนะใช่
ไม่ใช่
ถ้าในโคกะโหลก
อ๋อโอเค อืมเหรอ
อืม
ครับ
เพราะพี่สนเขาก็เต้นเริ่มเก่งขึ้น
เออ
ผมว่าพี่สนเขามีความความ
ยูโรต้อง
แดนแดนในตัวอยู่นะผมว่าเขามีความเก่ง
อ่า
ผมเห็นเขาหลายๆฉากเหมือนกันที่หลายๆฉากในในการเต้นของเขาอ่ะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าทำไมทำไมเขาเต้นผมก็ยังมองเขาเป็นไอดอลอยู่เหมือนกันสำหรับการเต้น
อืม
เขา